<coughs> โอ้ยโอ้ยตาย ก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงนะผู้ชมพอดีช่วงนี้ตอนนี้ผมเป็นหวัดแล้วก็เป็น หวัดแดกแล้วก็ไอแดกนะผมก็อาจจะต้องขออภัยสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอสวัสดีให้ตื่นมาดูคลิปผมนะครับนี่อยู่ดีเช่นเคยเป็นของท่านของ Undertale Soul RPG X นะผมก็วันนี้มันอัปเดตมาใหม่นะครับเป็นทางด้านของอ่าทางด้านของ Multiverse ใหม่นะครับ Multiverse ทางด้านของอ่า เอ ยู อะไรนะ เอ ยู Outer Outer Outertale นะครับผม Outertale เนาะซึ่ง แบบนี้นะครับก็ผมก็เราเคยรีวิวลงไปในคลิป แรกของเราเนาะซึ่งคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวกันต่อนะว่าอัปเดตนี้มีอะไรมาบ้างนะผู้ชมนะครับซึ่งผมได้ลองเล่นไปพอสมควรแล้วผู้ชมได้ของมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่น่ายังไม่หมดนะครับอ่า ซึ่งไอ้ map ใหม่นะครับผู้ชมอันนั้นฝั่งซ้ายคือ map เริ่มต้นที่เราไปเล่นมาแล้วเนาะซึ่งคือตอนนี้ผมไปเก็บของคือแบบว่าผม full ตันโอฟัดตันหมดแล้วผู้ชม <laughs> ตอนนี้คือตันกันหมดแล้วนะครับอ่า ส่วนปกตินะผู้ชมอ่าแต่สิ่งแรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาก่อนนะครับคือสิ่งที่เปลี่ยนคือตรงร้านค้านี่ผู้ชมนี่ร้านค้าตรง craft เนาะตอนแรกจะมีให้ craft แค่ดาบอันนี้แล้วก็อันหัวใจพวกนี้ผู้ชมนี่แต่มันจะมีเพิ่มใหม่นะครับเป็นอาของไอ Outer Outer Soul นะครับผมเป็นวิญญาณใหม่เนาะซึ่งใช้อ่าเพชรสองร้อยห้าสิบใช้เงินสองแสนห้าแล้วก็ใช้ Outer Soul ห้าอันนะครับผมมา ซึ่งบอกคำเลยว่าก็ใช้เยอะนะครับผมอ่ะแล้วก็สิ่งเพิ่มอีกอันนะครับคือ Outer Dust Ticket นะผมเป็น ticket เอาไว้ตีบอสนะครับอ่า เอาไว้ใช้ตีเอาไว้ใช้ตีบอสนะผมอ่าประมาณนี้ถ้าผมสำหรับราคาครับตรงนี้ครับ ส่วนตรงอื่นก็เท่าที่ผมดูมาก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าคุณผู้ชมเจออะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะครับว่ามันมีจุดลับจุดอะไรอีกว่า แบบนี้ผมผมคือบางทีมันมีจุดลับเยอะมากแล้วผมไม่รู้นะครับผมถึงแม้ผมจะไปไล่ดูทุกที่แล้วเถอะเออนะครับ <coughs> ซึ่ง เอ ยู ใหม่นะครับของ Outertale นะครับจะอยู่ในนี้เนาะอยู่ใน Double Chain นะครับซึ่งการเริ่มจะไปได้เราต้องมี Rebirth นะครับคือเราจะต้องเคยรี reset ก่อนนะผู้ชม ซึ่งระบบ reset นะครับคือการที่ว่าเราเมื่อเราเลเวลถึงครับเราจะ reset กลับมาเนาะแล้วก็ <coughs> เราจะกลับมาเริ่มใหม่หมดแต่แค่ว่าของแล้วของที่เรามีจะไม่หายไปนะครับผมอ่าตังเราจะหายแล้วก็เพชรเราจะไม่หายนะครับผม แต่สิ่งที่จะได้กลับคืนมาคือเราจะได้เพชรหนึ่งร้อยเพชรเป็นค่าตอบแทนนะครับนี่จุดตรงนี้ครับผู้ชม reset นี่ซึ่งจะเริ่มต้นเนี่ยสี่ร้อยบวกแล้วก็เพิ่มไปทีละห้าสิบขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอ่า แล้วถ้าเรากด continue เนี่ยมันจะบอกครับว่าหลังจาก reset นะครับผม ไอ้ character เราบางคุณจะยัง จะ reset นะครับแล้วก็ <coughs> เนี่ยพวกพูดว่าอะไรจะอยู่นะครับประมาณนั้นเนาะ <coughs> เงินจะหายนะครับ <coughs> ขออภัยครับผมอ่า ซึ่งเมื่อเรา rebirth มาแล้วเราก็จะเข้ามาฝั่งนี้ครับประตูเนาะจะมีมิติสามมิติครับจะมี <coughs> อ่าทางด้านของ Swamp มี Underfell แล้วก็มีออไอ Outer นะครับผมซึ่ง ในวันนี้ครับเราจะมารีวิว Outer เอ ยู กันครับว่ามีอะไรบ้างเนาะก็เข้าไปซึ่ง Outer เอ ยู นะครับจะต้องใช้ reset ถึงห้าครั้งนะครับผู้ชมก็คือครั้งแรกใช้สี่ร้อยครั้งสองใช้สี่ร้อยห้าสิบครั้งสามใช้ห้าร้อยครั้งสี่ใช้ห้าร้อยห้าสิบครั้งห้า ไม่สิ ครั้งห้าใช้ห้าร้อยครั้งห้าใช้ห้าหกร้อยเออเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่นะครั้งหนึ่งใช้สี่ร้อยครั้งสองใช้สี่ร้อยห้าสิบครั้งสามใช้ห้าร้อยครั้งสี่ใช้ห้าร้อยห้าสิบ ครั้งห้าใช้หกร้อยครั้งหกใช้หกร้อยห้าสิบนะครับซึ่งตอนนี้น่าจะ rebirth ได้ถึงหกครั้งนะผมอ่ะซึ่งมากกว่านี้ผมก็ไม่ rebirth แล้วขี้เกียจแล้วนะครับอ่ะ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นโวของ Outer Sand นะครับผม ก็จะ Outer Outertale นะครับก็จะมีเริ่มไปฝั่งซ้ายผมฝั่งซ้ายก็จะเริ่มจากตัวเวลกากสุดนะครับอย่างฟาวี นะครับผมได้ใช้เลเวลหนึ่งนะครับแล้วก็ regen ห้าเนาะ drop เอ็กซ์ พี หนึ่งพันแล้วก็เงินเจ็ดสิบห้านะครับอ่ะเข้าไปดู มันคือฟาวีในโลก Outertale อ่ะ นี่แน่ตายไปโอเคผู้ชมตามนั้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคุณแม่ทอเรียวนะผมเวลห้านะครับได้ เอ็กซ์ พี หมื่นหนึ่งได้ร้อยห้าสิบครับไม่ได้อะไรเพิ่มเนาะ regen ห้าเหมือนกัน ทอเรียว อืม ก็ก็ทอเรียวนี่แน่ ต่อมาก็จะเป็นพาไพลัสนะครับผม ใช้ เอ่อเลเวลยี่สิบห้าเลเวลนะครับผมในการสู้เนาะแล้วก็ regen ห้าครับให้ เอ็กซ์ พี สองหมื่นสองพันห้าร้อยเอ้ยสองพันสองร้อยห้าสิบแล้วก็ตังสามร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ให้ของหน้าของ Outer Soul Shell Outer Soul Shell นะครับซึ่งเอาไป craft ไอหัวใจที่ผมบอกคุณผู้ชมอ่ะ <coughs> ซึ่งโอกาส drop มี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับ <coughs> ไอ ตัวของพาไพลัสเนาะ ในการ <coughs> drop ชิ้นส่วนหัวใจนะผมอ่ะ ซึ่งโอกาส drop ไม่ก็น้อยจัดเลย คือมันเหมือนจะเยอะนะแต่มันก็น้อยคุณผู้ชมเนี่ยผมตีไม่ได้เลยได้แหละ <laughs> นี่ไง ได้แหละได้ ได้มาเอ่ออยู่ไหนวะได้มาสามแล้วโอเคนะครับผมมา ต่อมานะผมจะเป็น อ่าถ้าตามลำดับจริงมันจะต้องเรียงเป็นเอาเมกาทอนก่อนนะครับมาอันไดเนาะแต่ถ้าเรียงตามไอโวโอโอ โอบอสบอสบอส ถ้าเรียงตามโวนะครับก็คือก็คือมันจะต้องมาไอสโนดินวอเตอร์ฟอลมีไปเมไอเมกาตอนจัสติสแล้วก็ไปอันนั้นนะครับผมอ่า ซึ่งอันไดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ไปดู มาหนึ่งคุณผู้ชม <laughs> โอเค อันไดนะผมเวลร้อยเจ็ดสิบห้านะครับถึงจะเข้าไปได้ได้ เอ็กซ์ พี หนึ่งแสนได้ตังห้าพันแล้วก็มีโอกาสจะได้ title คือฉายานะผมฉายาของ อันไดนะครับก็จะเป็นฉายาทางด้านของอ่า นี่ผู้ชม The Moon Gladiator นะครับผมนี่ <laughs> จะเป็นฉายาอย่างนี้เนาะซึ่งมันค่อนข้าง drop ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นคือมัน สิบเปอร์เซ็นต์ มัน drop ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยดีนะครับอ่า แล้วก็อีกสิ่งอย่างที่มันจะ drop นะครับคือ อ่า Outer Outer Crab นะครับนี่เนาะ Outer Crab จะเป็นเอ่อของ Armor นะครับผมเพิ่มเลือด สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เค นะครับผมแล้วก็เพิ่มวิ่งไว สิบห้า กระโดด เจ็ด ไอ้กระโดด สิบ แล้วก็เพิ่ม mana point นะครับ สี่พันห้าร้อย เนาะแล้วก็ boost class ทุกคลาสครับหนึ่งร้อยเนาะโอเค <laughs> ซึ่งก็คือว่าแรงนะครับอ่ะสำหรับอันนี้เนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอันไดนะครับ นี่ <coughs> เข้าไปเลยผู้ชม การได <coughs> ตีไป <coughs> ตอนนี้ผมใช้อาวุธแค่ของไอ ผมใช้ผมยังใช้อาวุธของไอ ตัว ดัตแซนใน Waterfall เลยผู้ชมนะครับ <coughs> ต่อมาก็จะเป็นเมกาทอนนะผมเมกาทอนใช้เวลเจ็ดสิบห้าในการเข้าไปตีครับได้ เอ็กซ์ พี แปดหมื่น แล้วก็ตังสองพันห้าร้อยไม่ drop เลยเนาะ <coughs> ตามนั้นนะครับผม <coughs> ต่อมาก็จะเป็นแซนเนาะแซน Outertale เวลสามร้อยเจ็ดสิบห้า reset ห้าได้ตังค์ เอ็กซ์ พี สี่แสนครับแล้วก็ตังค์หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับของที่ได้คือ Otter Staff นะครับผมก็จะเป็น <coughs> ขออภัยครับ ก็จะเป็นเวทมนต์ประเภทหนึ่งนะครับผม Otter Staff อยู่ไหนวะ ไม่ใช่เอง Otter Staff <coughs> มันเป็นอ๋อนี่มันเป็น <coughs> มันเป็นอาวุธนะครับชิ้นหนึ่งนะครับผมนี่ Otter Staff นะครับผม จะเป็นการปาออกไปนะครับกิน mana เนาะกิน stamina เป็นการโจมตีซึ่ง <coughs> มันน่าจะมันจะเล็งมันจะไปตามที่เราทิศทางที่เราเล็งนะครับผมอ่า <laughs> ซึ่งก็ถือว่าสายตีไกลเนาะผู้ชม อ่าซึ่งกิน mana นะครับหนึ่งหมื่นเลยนะครับถือว่าเยอะนะครับแล้วก็ damage เจ็ดหมื่นห้าถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะครับแต่ ดี พี เอส ประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะครับเวลาไอ cooldown ศูนย์จุดแปด วิ แล้วก็บวกสิบ Cleansing ก็คืออันนี้ได้เป็นแบบอะไรสักอย่างอยู่แล้วก็คีสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอกาสเพิ่มเนาะ อ่า แล้วก็นอกจากนั้นก็จะ drop ฉายานะสำหรับ Otter Sand นะครับก็จะ drop ด้านของอ่า ฉายานี่ผู้ชมที่ผมใส่อยู่นี่ ออสโตนออสโตเมอร์นะครับก็คือนักบินอวกาศถ้าที่พอใจไม่ก็อวกาศมาท่านผู้ชม <coughs> นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ แซนจะ drop นะครับก็คือทางด้านของ Otter Dust Ticket Print นะครับผมซึ่งมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้นะครับซึ่งไออันเนี้ย ไอ Otter Dust Ticket Print นะครับเราจะสามารถเอาไป craft ไอ Otter Ticket ได้นะครับผมซึ่งเอาไว้ตีบอสไอเนี่ยผู้ชมเนี่ยเอาไปตีบอสที่เนี่ยนะครับไอตัวที่เนี่ยครับผู้ชมนี่เดี๋ยวจะมาว่ากันอีกนะครับอ่า หรือหรือเราจะไปตีตัวอื่นก็ได้ผมจะมีโอกาส drop เหมือนกันนะครับแต่แค่ว่ามันหนึ่งในร้อยนะผมแต่ถ้าเราตีแซนนะครับจะมีโอกาสหนึ่งในห้าในการได้เนาะซึ่งเราต้องเก็บเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าประมาณนี้นะสำหรับแซนเดี๋ยวเข้าไปดูให้ตีให้ดู <coughs> ผมเก็บครบหมดแล้วผู้ชม ปับ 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 เรี <laughs> ยบร้อยผู้ชม นะครับอ่า <coughs> วายไอแดกปลาแดกโอ้ย ต่อมาครับจะเป็นแอสกอร์เนาะเวลสองร้อยยี่สิบห้านะครับผมได้ เอ็กซ์ พี สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันตังเจ็ดพัน แล้วก็ title นะครับฉายาจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งผมยังไม่ได้นะครับฉายาตัว <laughs> แอสกอร์เนาะ อันนี้จะเป็นแอสกอร์นะครับผม <laughs> ราชา แห่งโลก <laughs> Underground โอเค แล้วก็ตัวละครไปนะครับคลาร่านะผม player นะครับ <laughs> คลาร่านะครับมนุษย์เนาะเวลสามร้อยผมจะตีได้เนาะ reset ห้า ให้ เอ็กซ์ พี ห้าแสนแล้วก็เงินแค่หมื่นหนึ่งนะครับผมไม่ได้ให้อะไรเป็นพิเศษนะครับนอกจากนี้เนาะ <coughs> นี่ตีไป ตีไป ตาย <laughs> โอเค นะผมอ่ะแล้วก็จะเป็นส่วนสำคัญของ Outertale นะครับก็คือทางด้านของตัวอย่าง Other Dust Other Dust Sand นะครับผมอ่ะต้องใช้เวลห้าร้อยในการต่อสู้ครับแล้วก็ reset หกครั้งนะครับถึงจะสามารถสู้ได้เนาะให้ตังค์เจ็ดแสนห้าแล้วก็เอ้ยให้ตังค์ให้ เอ็กซ์ พี เจ็ดแสนห้า แล้วก็ให้ตังค์สองหมื่นห้าพัน นะครับผมโดยที่มีโอกาส drop อ่า Neutral Right นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ Titan ศูนย์จุดห้า นะครับโดยที่การที่ตีได้เราต้องมี Other Dust Ticket นะครับผมซึ่งได้จากการที่เราเอาชิ้นส่วนที่เนี่ย Dust Ticket Trade นะครับไปแลกไปแลกในร้านค้านะครับผมยี่สิบอันแล้วก็ใช้เพชรนะครับตามจำนวนที่ผมบอกนะครับถึงจะสามารถตีได้ผู้ชม <coughs> แล้วบอสในร่างทางด้านของ Other Dust นะครับผมมันจะต้องรอ cooldown นะครับทุกห้านาทีในการเกิดนะครับผมพอครบห้านาทีนะครับเราจะสามารถมาตีมาได้นะครับผมแต่ถ้าก่อนหน้านี้ถ้ายังไม่ถึงเวลาครับเราจะต้องมายืนรออย่างนี้หรือว่าไปทำอย่างอื่นรอก็ได้แล้วค่อยกลับมาตอนห้าดีนะครับผมถึงจะสามารถนั้นได้นะอุ้ย <coughs> ทูมือแหละเพื่อนเท่จังเลย ทูมือแหละเท่จังเลย ทูมือจัดอะอันนี้จะเป็นตัวบอสนะครับอย่าง Other Dust Sand นะครับ โอ้ <coughs> มันหยุดเหรอ นี่นะ มันผมไม่ขี้เลยคุณผู้ชม ผมซีไม่ติดขี้เลย โอเค โอเค ไม่ drop เหมือนเดิมผู้ชมนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวบอสนะครับผมก็คือทุกห้านาทีเกิดนะครับอ่า มันก็เลยค่อนข้างจะตีนานนะครับเป็นปกติเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโดยสรุปทั้งหมดของอ่า เอ ยู ทางด้านของ Other Sand นะครับ Other Other Outertale นะครับเออไม่ใช่ Other Sand Outertale นะครับอ่า ส่วนอัปเดตปืนผมไม่แน่ใจเลยครับว่ามีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่าเพราะว่าประตูนี้ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิมของไอ้ร้านเต่าพี่เต่าแล้วก็ยังขายเหมือนเดิมแล้วก็ทางลับที่ผมไปดูเท่าที่ผมดูมาก็ไม่ได้มีอะไร <coughs> เพิ่มมาเออแต่สิ่งที่ผมอยากพูดเพิ่มนะครับคือทางด้านของเอ่อโวไลไลไลบรารี ไอเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยไอห้องทดลองคุณผู้ชม ทาง dev นะครับให้ได้ทำการอ่าทำใหม่นะทำโมเดลใหม่นะทำให้ห้องมันดูแบบว่าอันดีขึ้นคุณผู้ชมแต่ตอนแรกมันแบบห้องเรียบๆนะครับตอนนี้มันกลายเป็นว่าห้องแบบ มีทีวี มี <coughs> มีทางเลื่อนอะไรขึ้นที่สามารถเลื่อนขึ้นได้จริงๆมีออฟฟี่ที่ตรงนี้ ซึ่งเอาไว้ทำ quest ปลดล็อกกุญแจผู้ชมแล้วก็มีรูปภาพมีอะไรอย่างเงี้ยผู้ชมอ่า เช็คก่อนไม่มี <laughs> โอเค แล้วก็ห้องอะไรไม่รู้ผู้ชมนะครับอ่า น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ที่ว่านะ เพราะว่า Tool Lab ก็ไม่น่าอู้ Tool Lab ก็เปลี่ยนคุณผู้ชม Tool Lab ก็เปลี่ยนใหม่นะครับโอเค ตอนแรกมันจะเป็นแบบสามทางเนาะอันนี้เป็นเหมือนแบบทางเข้าอันนี้ครับผมโอเค อันนี้มอนของมันเนาะมีสองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบแล้วเข้าไปข้างในก็จะเป็นมอนที่เก่งกว่าเดิมนะครับอ่า สองสามร้อยนะครับผม อ่า แล้วก็เข้าไปอีกจะเป็นด้านของ เว้ย อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ อยู่หลังบ้านเปล่า อันนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับผม <laughs> แต่ผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ให้กับทางด้านของอ่า Gaster นะครับผม Gaster เนาะ แล้ว Gaster คือตอนนี้ <laughs> มันอยู่ไหนไม่รู้ มันเป็นห้องเนี่ยมันเป็นแบบแปลกๆผมคิดว่าน่าให้ Gaster นะครับ เนี่ยมันก็จะมีมานี้ผม ก็ <laughs> ทำมาดูสวยงามขึ้นแหละผมคิดว่า แต่รู้สึกมอนมันน้อยลงทำให้มันฟาร์มได้น้อยขึ้นผมคิดว่าแต่ก่อนมันแบบมันมีสี่ตัวไม่ใช่มันฟาร์มไวนะครับแต่ปัจจุบันคือมัน มีมันมีแค่สองตัวมันเลยฟาร์มช้าลงนะผมคิดว่า ส่วนจะติดฮอก็ไม่น่ามีอะไร นะผมคิดว่า ใช่ผมคิดว่าตอนนี้ไม่น่ามีอะไรอัปเดตมานอกจาก เอ ยู Outertale นะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงมีประมาณนี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ให้ผมไลค์กดแชร์กดตามกดดิ่งเนาะเพื่อว่าสำหรับอยากผมทำ เกมไหนหรือไงสมัยคอมเมนต์ได้ผมเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวผมทำ map ที่คนดู บอกมาเนาะเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวคนดูจะได้ดู map ที่เราคนดูขอไปนะครับอ่ะ ก็เอาไว้เจอใหม่ใน คลิปหน้าครับซิงค์ไทม์ไอวิดีโอไปทุกคนไปละบ๊ายบาย